สวัสดีครับ สวนเกษตรผสมผสานปฏิบัติการวันหยุด มาอีกแล้วนะครับ วันเสาร์ที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขึ้นปีใหม่นะครับ วันนี้ก็ พามาเดิน ดูสวนนิดหน่อยครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฝรั่งครับ ฝรั่ง แต่ก็มีพืชอย่างอื่นบ้าง เหมือนเป็นสวนอยู่ กลางป่านะครับ รอบๆจะเป็น สวนคนอื่นครับ แต่ว่าเขาปล่อยทิ้งไว้ ไม่ได้ทำอะไร ของผมจะอยู่แค่นี้ กอไผ่นะครับ กอไผ่ข้างหน้า นี่ฝรั่ง ก็ปลูก หลายอย่างผสมกันเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ฝรั่งอย่างเดียว แต่ว่า จะมีฝรั่งเป็นส่วนมาก นี่กิมจูนะครับ ตัดกิ่งให้ออกผลอีกรอบหนึ่งครับ รอบที่แล้วออกไม่ค่อยเยอะ พอได้ห่อผลก็ ตัดออกเลยครับ ตัดยอด ให้เขาแตกใหม่ ตอนนี้หงเป่าสือนะครับ หงเป่าสือตอนนี้ อายุสี่ปีแล้วครับ ต้นจะใหญ่ โครงสร้างใหญ่ครับ ต้นนี้ก็ตัด ยอดให้ออกดอกอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณเดือนครึ่งแล้วครับ เริ่มใกล้จะบานแล้วครับดอก ช่วงนี้อากาศ แห้งครับ ระวังเรื่องเพลี้ยอ่อน เพลี้ย ไฟไรแดงเหมือนกันนะครับ แต่ไรแดงไม่ค่อยมาฝรั่ง แต่ถ้าเป็นพืชชนิดอื่น อย่างชมพู่นะครับ ชมพู่มีอยู่สองต้นก็ โดนไรแดงเยอะมากเลย ฝรั่งส่วนใหญ่จะโดนพวก เพลี้ยอ่อนแมงหวี่ขาวนะครับ แล้วก็เพลี้ยแป้งบ้าง จริงๆช่วงนี้ต้องบำรุงอย่างดีนะครับ ติดยอด แต่ถ้าสวนที่ทำเยอะๆเขาอาจจะไม่มีเวลาเด็ดก็อาจจะใช้ ฉีดบำรุงช่วยครับ แคลเซียมโบรอน แต่มัน ดูเหมือนว่ามันต้องลงทุนสูงนะครับ กว่าจะติดผลผลิต นี่เฟิ่นหงมี่ครับ เฟิ่นหงมี่ก็ติดดีครับ ต้นนี้เป็นต้น ต้นทาบซื้อมา ไม่ค่อยใหญ่ครับโต ไม่รู้เป็นไรมันโตไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ต้นนี้ก็ ฝรั่งแตงโมครับอันนี้สี่ปีเหมือนกันครับเอามา สองต้นแรกพร้อมกับหงเบาสือครับ แตงโมนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องความดก ติดผลง่ายครับ อันนี้ก็แตงโมครับแตงโม ฝรั่งแตงโมชีกัวปาร่านะครับ ไม่ใช่แตงโมที่เป็นลูกเป็นเถา อันนี้ เฟิ่นหงมี่เหมือนกันครับแต่ต้นนี้นี่ผม ตอเป็นกิมจูนะครับเนี่ย ตอเป็นกิมจูแล้วเอามาเสียบ ยังมีรอยอยู่เลย ตรงนี้ครับ คืนแล้วมันจะคืนกับตอแล้ว เอามาเสียบเป็นเฟิ่นหงมี่ ก็โตเจริญเติบโตดีอยู่นะครับ นี่เพี้ยอ่อนเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้ว ไม่ค่อยโฟกัสครับ ครับ มีตัวห้ำนะครับ อันนี้คือตัวห้ำนะครับ ตัวอ่อนของแมงเต่าทอง ถ้าเราไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีเขาจะมาช่วยกินกินตุเพี้ยอ่อนอยู่นะครับ แต่บางทีเขาก็ มาช้าไปครับ มันเยอะเกินไง เยอะเกิน เขา กินไม่ทันครับ ทำให้เกิดความเสียหายกับยอดฝรั่งเราได้ พอ เกิดความเสียหายคือยอดไม่ค่อยเดินเพราะว่าเขาดูดน้ำเลี้ยงแล้วก็ มูลของเขานะครับมูลของเขาเนี่ยมันจะมีความหวาน มันชอบให้มดขึ้นมาอีกมดก็พาเพี้ยแป้งพวกเพี้ยแป้งอะไรพวกนี้มาอีกครับแล้วก็ทำให้เกิดราดำด้วยนะครับ ไม่ดี ถ้าสามารถกำจัดได้ก็กำจัดนะครับ นี่หงโปสือกิ่งตอนนะครับ ก็ นี่ก็แตงโม กิ่งตอนเหมือนกัน กิ่งตอนนี้ดูโต ดีนะครับที่สวนผม เจริญเติบโตดี ทางร่องนู้นก็เป็น แตงโมเนี่ยแตงโมเป็นส่วนใหญ่เป็นกิ่งตอนทั้งนั้นครับ การเจริญเติบโตก็ปกติดีนะครับ มีมะม่วง ก็มีมาแซมไว้ กล้วยก็มีกล้วย อันนี้หงปอสือครับ ถ้าทำให้เขาติดผลเนี่ยมันยังเป็นฝรั่งที่ อร่อยอันดับ ต้นๆเลยนะครับหงปอสือ แต่ว่าเขา ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า เขาติดผลค่อนข้างยาก ต้องกินอาหารเยอะ อันนี้ผมมา คัดกิ่งครับกิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็ กิ่งไหนที่มันออกดอกแล้วไม่ติดหรือว่ากำลังจะติดเนี่ยตัดออกไปเลยครับเหลือไว้สักสองคู่ใบนับจากตาดอกมาเนี่ยครับ ตัดออกไปเลยครับ ตัดแต่งกิ่ง เพื่อให้เขาออกผลรุ่นต่อไป และให้ผลที่มีอยู่ติดดีขึ้นนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ